สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง Guardian of the Galaxy Volume สาม นะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู รวมทั้งยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าเนื้อหาอาจจะมีการสปอยคุณผู้ชมได้นั่นเอง เอาล่ะมาพูดถึงความคิดเห็นหลังดูจบกันก่อนนะครับสำหรับผมถ้าถามว่าสนุกไหมตอบเลยว่าสนุกมากดีมาก และผมจัดให้เป็น Marvel ที่สนุกที่สุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ตัวเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบนเงื่อนไขกับอุปสรรคบางอย่างที่พวกเขาต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน จุดที่ทีมสร้างทำได้ดีมากๆก็คือการ balance ความสำคัญและบทบาทของทีมตัวเอกที่เป็นตัวหลักได้ลงตัว เราจะไม่รู้สึกว่าใครโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทุกคนต่างมีแง่มุมแล้วก็มีซีนของตัวเองที่ทำให้เราเข้าใจและก็เข้าถึงตัวละครเหล่านี้ได้มากขึ้น ก่อเกิดเป็นความผูกพันที่เราจะมีมากตามกับทีม Guardian ทีมนี้ ฉากแอคชั่นและ ซี จี ก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายซีนและใส่มาเยอะทีเดียว ที่สำคัญมันมีฉากสู้โคตรเฟี้ยวในเรื่องด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อคุณผู้ชมเดินออกจากโรงกลับบ้านแล้วผ่านไปอีกหลายวันก็น่าจะยังจดจำและคิดถึงซีนนี้อยู่บ้างแน่นอน เพราะว่ามันมีความเท่ด้วยการลำดับคิวแอคชั่นผสมผสานกับการตัดต่อที่ทำให้ฉากสู้ฉากนี้มีความต่อเนื่องและมันมากๆในแง่ของเนื้อเรื่องก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นการขยายความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อน และเป็นการแตกแขนงเรื่องราวให้กับกลุ่มตัวเอกในตอนจบว่าพวกเขาจะมีเส้นทางเดินในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ต่อไปยังไง เราจะสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง รับรู้ถึงการผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันกว่าหลายปี และเมื่อถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่เพื่อนๆมีต่อกันก็สามารถส่งต่อมาถึงคนดูได้เป็นอย่างดีแต่ว่าถ้าจะพูดถึงในแง่ของข้อสังเกตก็คือเมื่อมองเป็นภาพรวมของจักรวาล เอ็ม ซี ยู Guardian of the Galaxy Volume สาม ก็อาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนจักรวาลไปข้างหน้ามากนักสำหรับคนดูที่ตั้งใจจะมาดูประเด็นนี้นะครับ เนื่องจากภาพยนตร์จะเน้นหนักไปที่ตัวละครในทีมมากกว่าฉะนั้นโดยสรุปสำหรับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ดีเกินคาด และนับได้ว่าเป็น Guardian of the Galaxy ภาคที่ดีที่สุด ซึ่งแฟน Marvel ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เอาละครับทีนี้เรามาว่ากันถึงข้อสังเกตประเด็นในเรื่องและก็ Easter egg ต่างๆ ที่ผมพอจะจดมาได้นะครับ มีอะไรบ้างมาไล่ลำดับกันไปตามนี้นะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาอุปกรณ์ ไอ ที คอมใหม่ โน้ตบุ๊กใหม่ หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ทาง Advice เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษออกมาทุกเดือนนะครับ โดยสำหรับเดือนพฤษภาคมก็จะมาในแคมเปญ May Payless ลดทุกวันคุ้มทั้งเดือน กับส่วนลดสูงสุดถึง สองพันสามร้อย บาท หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นสินค้าที่ใช้ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ก็จะมีของแถมให้ไปด้วย เรียกได้ว่ามีโปรจัดเต็มกันเรื่อยๆ และแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ก็สามารถใช้ Code ส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกัน เพื่อซื้อสินค้าทาง advice dot co dot th ในราคาพิเศษ อย่างไรก็ฝากไปด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ข้อแรกก็คือโลโก้ intro ของ Marvel ปกติมันจะเป็นภาพจากซีนต่างๆในหนัง Marvel หลายๆเรื่องนะครับทว่า intro อันนี้จะไม่มีภาพฮีโร่คนอื่นเลย แต่ว่าจะมีเฉพาะทีม Guardian ล้วนๆ ซึ่งก็คงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณมายังคนดูนะครับว่านี่จะเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของสมาชิกทีมพิทักษ์จักรวาลทีมนี้ครับ เพราะสมาชิกในเฟสต่อไปจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ข้อที่สองก็คืออดีตของ Rocket เป็นคำถามแล้วก็เป็นปมที่แฟนๆอยากรู้มาตลอดนะครับว่าต้นกำเนิดของ Rocket ในฉบับ เอ็ม ซี ยู นั้นมีที่มายังไง ซึ่งคำตอบก็มาเฉลยในหนังภาคนี้ว่า Rocket เป็นหนึ่งในแรคคูนที่ถูก High Evolutionary จับตัวมาจากอเมริกาเหนือ ซึ่งผมขออภัยที่จดสถานที่มาไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าที่มาของเขาก็มาจากโลกเรานั่นเอง เกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ Rocket ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Incredible Hulk เล่มที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วางจำหน่ายเมื่อกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ต้นกำเนิดของเขามาจากดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ Keystone Quadrant โดย Rocket เป็นหนึ่งในสัตว์บนดาวที่ถูกหุ่นยนต์ที่ได้รับสติปัญญาจากปรากฏการณ์โนวาทำการตัดแต่งพันธุกรรมจนทำให้สัตว์เหล่านั้นมีสติปัญญาเฉกเช่นมนุษย์ หุ่นยนต์นั้นหมายมั่นให้สัตว์เหล่านี้มาทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่อยู่บนดาวแห่งนั้นแทนพวกหุ่นยนต์ครับ จากนั้นเมื่อหุ่นยนต์จากไป ดาวดวงนี้ก็เป็นที่รู้จักกันในนาม Half World สัตว์ที่มีสติปัญญาก็เริ่มสร้าง community ของตนเอง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ซึ่ง Rocket ก็มีบทบาทเป็นผู้บัญชาการของ Keystone Corp ที่จะทำหน้าที่ปกป้องเหล่าผู้ป่วยและสัตว์ประชากรบนดาวให้อยู่อย่างสงบสุข โดยเขาจะมีคู่หูเป็นวอลรัสและคนรักอย่างไลล่าคอย support วันหนึ่งเมื่อฮักร่วงหล่นจากฟากฟ้า การมาของพี่ยักษ์เขียวก็เป็นการจุดประกายให้กับ Rocket ว่ามันไม่ได้มีแค่ Half World แต่ว่ายังมีจักรวาลอันไกลโพ้นรออยู่ กระทั่ง Rocket ก็ได้เจอกับกรูทและเข้าร่วมทีม Guardian ในเวลาต่อมา ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือไลล่าและวอลรัสจะไปปรากฏในเรื่องด้วยนะครับทว่าเพื่อนที่คล้ายกับวอลรัสจะถูกปรับชื่อเป็นทีฟแทน ส่วนนักแสดงที่มาพากย์เป็นไลล่าก็คือลินดาคอเดลินีที่เคยแสดงเป็นลอร่าบาตันภรรยาของคลินต์นั่นเองครับ ตอนที่ Drax บอกว่ามีแต่พวกโง่ที่เต้นก็เป็น Easter egg ไปยัง Star-Lord ที่เคยเต้นเพื่อเอาชนะโรแนนใน Guardian of the Galaxy ภาคแรก เพลงประกอบในช่วงต้นนั้นใช้เพลง Creep ของ Radiohead ที่มีเนื้อหาพูดถึงผู้ร้องที่เป็นคนไม่คู่ควร เป็นคนแปลกๆ แต่ก็ฝันอยากให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบครับ ซึ่งก็จะสอดรับไปกับเรื่องราวประวัติของ Rocket ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน The Guardian of the Galaxy Holiday Special ได้ส่งต่อมายังภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมันจึงเป็นภาคบังคับเหมือนกันนะครับที่เราจะต้องดู Holiday Special ก่อนที่จะดูภาค สาม ตั้งแต่ประเด็นเรื่องการซื้อต่อ Knowhere มาจาก Tanalia Tivan หรือว่า The Collector เราใช้ที่นี่เป็น Headquarter เป็นบ้านหลังใหม่ที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆอีกต่อไป การครอบครอง Knowhere ยังเป็นการมอบอิสระให้กับ Cosmo Space Dog ด้วย ซึ่งผมเคยเล่าประวัติของ Cosmo เอาไว้ตามนี้ครับ Cosmo ในฉบับ comic นั้นมีที่มาจากการเป็นสุนัขที่เข้าร่วมโครงการสำรวจอวกาศของสหภาพโซเวียต ซึ่งผู้แต่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไลกา สุนัขตัวแรกของโลกที่สหภาพโซเวียตส่งไปยังอวกาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทว่าไลกาไม่ได้กลับคืนสู่โลกอีกครับ ในช่วงแรกก็มีรายงานออกมาว่าไลกานั้นขาดออกซิเจนจนตายกระทั่งในปี สองพันสอง นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้ก็แถลงความจริงเกี่ยวกับการตายของไลกาว่ามันได้เสียชีวิตด้วยความร้อนสูงในขณะที่กำลังขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโลกชั้นที่สี่ เนื่องจากอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิเกิดขัดข้องครับ คอสโมจึงเป็นเสมือนตัวละครที่อุทิศให้กับไลกานั่นเอง อดัมวอร์ล็อกบุกมาโจมตีโนแวร์เพื่อตามล่าร็อกเก็ตตามคำสั่งของไอชาแม่ของเขา ซึ่งการปรากฏตัวของอดัมในเรื่องนั้นไม่มีการเกริ่นที่มาที่ไป ไม่มีฉากออกจาก cocoon ที่ต่อเนื่องจาก end credit ภาคที่ สอง หรือว่าบอกเล่าเกี่ยวกับพลังของเขาเลย พูดได้ว่าโผล่มาปุ๊บก็ตีกันยับเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ประเด็นที่ได้รับการขยายความต่อก็คือชาวโซเวเรนที่เป็นเผ่าพันธุ์ระดับสูงนั้นแท้จริงแล้ว ก็มีต้นกำเนิดมาจาก High Evolutionary เมื่อบอสใหญ่ของเรื่องต้องการตัวร็อกเก็ตโซเวเรนจึงต้องทำตามคำสั่ง และอดัมก็ทำให้ร็อกเก็ตได้รับบาดเจ็บ ตามด้วยเหตุการณ์ที่เหล่าตัวเอกไปกระตุ้น kill switch ยาวไปจนถึงการหาทางช่วยชีวิตเพื่อนให้รอดกลับมาให้ได้ ในซีนต่อสู้เราจะพบว่าเนบิวล่านั้นเก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เธอจะมีทั้งอุปกรณ์สำหรับลอยตัว มีแขนซ้ายที่สามารถปรับฟังก์ชันได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการยิงลำแสงที่ทีมสร้างใช้ sound effect เหมือนลำแสงของไอรอนแมนมากๆ หรือจะเป็นการเปลี่ยนฟอร์มเป็นดาบที่ใช้หยุดอดัม เบื้องต้นผมก็คิดว่าโลหะที่เอามาพัฒนาเอามาอัปเกรดร่างเนบิวล่าก็น่าจะเป็นเทคโนโลยี nanotech ของไอรอนแมนก็เป็นไปได้ เพราะตอนที่โทนี่สู้กับธานอสก็จะมีการปรับเปลี่ยนอาวุธผ่านเกราะของเขาได้หลากหลายรูปแบบ
On the ground!
กรูทที่พยายามจะเข้าไปรัดอดัมก็โดนพลังของเขาจนทำให้ลำตัวถูกทำลายเหลือไว้แค่ศีรษะ นั่นทำให้กรูทต้องงอกชิ้นส่วนออกมาให้คล้ายกับขาแมงมุม ซึ่งสภาพของน้องก็ชวนให้คิดถึง Spider-Head จาก The Thing แถมของเล่นในแบรนด์ Hot Toys ก็ผลิตฟอร์มนี้ของกรูทออกมาด้วย ซึ่งนอกจากร่างแมงมุมเรายังได้เห็นกรูทโชว์ทักษะการเปลี่ยนร่างอีกหลายแบบเลยนะครับ ตั้งแต่การเพิ่มแขนออกมายิงปืนกำราบศัตรู ร่างไคจูที่เอาไว้ขู่ประชาชนแห่ง Counter Earth และร่างติดปีกที่ใช้สำหรับร่อนลงสู่พื้นดิน เสริมเกี่ยวกับอดัมวอร์ล็อกในฉบับ comic นิดนึงก็แล้วกันนะครับ เขาปรากฏตัวในฐานะฮิมใน comic Fantastic Four เล่มที่ หกสิบหก วางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนปี พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และปรากฏตัวด้วยชื่อเต็มว่าอดัมวอร์ล็อกครั้งแรกใน comic Marvel Premiere เล่มที่ หนึ่ง ที่วางจำหน่ายในเดือนเมษายนปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เหตุผลที่เรียกไม่เหมือนกันก็เพราะว่าเดิมทีอดัมวอร์ล็อกในฉบับ comic นั้นถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์โลกที่เรียกตนเองว่า Enclave เป้าหมายก็เพื่อสร้างมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อใช้ในการรบนะครับ ซึ่งในระหว่างที่อดัมถูกสร้างขึ้นมาจิตใจของเขาก็สัมผัสได้ว่าผู้สร้างตั้งใจจะใช้พลังของเขายึดครองโลก ฉะนั้นในตอนที่ออกมาจาก cocoon อดัมจึงโค่นล้มกลุ่ม Enclave และตัดสินใจหลบหนีออกไปจากโลกนี้ ซึ่งณตอนนั้นเขายังไม่ถูกตั้งชื่อนะครับ แต่ว่าทุกคนจะเรียกเขาด้วยสรรพนามว่าฮิม ฮิมจะมีเหตุการณ์ที่ได้ปะทะกับทอหลังจากนั้นด้วยนะครับ กระทั่งเขาก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ในสภาวะรังไหมอีกครั้ง และตัวละครคนต่อไปที่ได้เจอเขาก็คือ High Evolutionary ณตอนนั้น High Evolutionary กำลังเผชิญกับปัญหาในการสร้างโลกในอุดมคติอย่าง Counter Earth ที่เขาหมายมั่นจะให้เป็นโลกที่สมบูรณ์แบบ ไร้การต่อสู้แข่งแย่งชิงดี มีแต่ความสงบนะครับ ทว่าแมนบีสกลับต้องการนำพาความชั่วร้ายไปยัง Counter Earth ฮิมที่ตื่นขึ้นจาก cocoon จึงอาสาไปจัดการกับแมนบีส High Evolutionary จึงส่งต่อ Soul Gem ให้ฮิมติดมันไว้บนหน้าผากพร้อมกับตั้งชื่อให้กับเขาว่าวอร์ล็อก จากนั้นวอร์ล็อกก็ออกเดินทางไปยัง Counter Earth ซึ่งที่นั่นเขาได้เจอกับกลุ่มคนที่กลายมาเป็นพันธมิตร พวกเขาตั้งชื่อให้วอร์ล็อกว่าอดัม ซึ่งก็จะกลายมาเป็นชื่อเต็มๆว่าอดัมวอร์ล็อกในที่สุด อดัมวอร์ล็อกจะเอาชนะแมนบีสนะครับ จากนั้นก็ออกเดินทางท่องไปในอวกาศเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีอีเวนต์อีกมากมายที่เขาจะเข้าไปพัวพันด้วย แปดสิบเก้า พี สิบสาม เป็นรหัสประจำตัวที่ High Evolutionary ใช้เรียก Rocket นะครับ ผมไปค้นเพิ่มมาก็จะเจอว่ามันจะมีการเรียก Rocket ด้วยรหัสเดียวกันใน comic Marvel Future Fight An Eye on the Future เล่มที่ หนึ่ง วางจำหน่ายในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของชารอนโรเจอร์ ลูกสาวของสตีฟโรเจอร์ และก็ชารอนคาร์เตอร์ที่กลายมาเป็นกัปตันอเมริกา Rocket และสมาชิกทีม Guardian ได้ออกเดินทางไปยังพื้นที่สีฟ้าบนดวงจันทร์เพื่อตามหา Eye of the Watcher และที่นั่นเองที่พวกเขาได้เจอกับชารอนโรเจอร์ครับความเข้าใจผิดก็ทำให้สองฝ่ายมีการปะทะต่อสู้กัน กระทั่ง Star-Lord ก็เป็นคนหยุดการต่อสู้ของทั้งสองเอาไว้ ทีนี้เกี่ยวกับสถานีวิจัยที่กลุ่มตัวเอกแทรกซึมเข้าไปที่เรียกว่า Orgo Core ผมพยายามหาข้อมูลที่เชื่อมโยงไปยัง comic แล้วยังไม่เจอนะครับ เอาเป็นว่าถ้าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไว้ค่อยมาเล่าอีกทีในวิดีโอถัดๆไปนะ ทีม Ravager ที่เข้ามาแทรกแซงปฏิบัติการแทรกซึม Orgo Core ก็มีสมาชิกคนหนึ่งสามารถใช้วงแหวนเวทมนต์แบบเดียวกับคณะจอมเวทได้ เขาคนนี้มีชื่อว่าครูก้าครับ ครูก้ามีต้นแบบมาจากตัวละครใน comic เลยนะ ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Guardian of the Galaxy Annual เล่มที่ หนึ่ง วางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครูก้าจะเป็นเอเลี่ยนในสายพันธุ์เลมที่มีอายุยืนยาว รูปร่างมีส่วนผสมที่คล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน มีผิวสีแดง มีหางคล้ายงูแล้วก็ไม่มีปากนะครับทำให้เอเลี่ยนสายพันธุ์นี้พูดไม่ได้ ครูก้าในฉบับหนังสือการ์ตูนนั้นถูกเจอโดยดรสตีเฟนสเตรนจ์ครับ เขาเป็นคนรับครูก้าเป็นลูกศิษย์นั่นทำให้ตัวละครนี้สามารถใช้เวทมนต์ได้ กระทั่งเมื่อดรสเตรนจ์กลายเป็น Ancient One เขาก็ส่งต่อตำแหน่ง Sorcerer Supreme ให้กับครูก้า วีรกรรมสำคัญของครูก้าก็คือการเอาชนะดอมมามู หลังจากที่เจ้าแห่ง Dark Dimension สังหารดรสเตรนจ์ไปก่อนหน้านั้น High Evolutionary ฉบับ เอ็ม ซี ยู ก็เป็นตัวละครวายร้ายที่ค่อนข้างซับซ้อนประมาณหนึ่งครับ เป้าหมายหลักของเขาก็คือการแปรเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์ต่างๆ ให้กลายเป็น Perfect Species บนเงื่อนไขที่ว่า สิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างจะต้องมีความฉลาดและรักสันติ เพื่อให้เขาสามารถสร้าง Counter Earth ในอุดมคติขึ้นมาได้ ทว่า Counter Earth ที่ทีม Guardian ไปเจอมากลับไม่ได้ต่างจากโลกมนุษย์ แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่จะอยู่อย่างสันติ แต่ว่าในฉากที่ปีเตอร์ควิลกับเพื่อนๆเดินทางไปยังยานของศัตรู ระหว่างทางเราก็จะยังได้เห็นภาพของการทำร้ายกันและการกดขี่ข่มเหง Counter Earth จึงไม่ได้เป็นไปในแบบที่ High Evolutionary ตั้งใจเอาไว้ ประกอบกับความสุดโต่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ มันจึงทำให้บอสตัวร้ายคนนี้ทำเอาผมต้องเกาหัวกับทางเลือกของเขาอยู่บ้างเหมือนกัน ซึ่งเกี่ยวกับประวัติของตัวละครคนนี้ใน comic ผมเคยเล่าเอาไว้แล้วในวิดีโอวิเคราะห์ trailer นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ฟัง ผมจะเอามาแปะไว้ให้ในช่วงท้ายของวิดีโอนี้นะ ภารกิจกู้ชีพร็อกเก็ตนั้นทำให้ทีม Guardian ที่เหลือได้ผจญภัยไปพร้อมกับกาโมราที่เป็นตัวแทนของฝ่าย Ravager เธอได้เห็นความผูกพันที่พวกเขามีต่อกัน แปรเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นเข้าอกเข้าใจกลุ่มตัวเอกมากขึ้น โดยเฉพาะปีเตอร์ควิลที่ยังคิดถึงกาโมราคนก่อนที่ตายจากไปครับทว่าตัวเนื้อเรื่องก็พยายามจะย้ำกับเรานะครับว่ากาโมราทั้งสองคนแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกัน แต่ว่าทั้งคู่ก็ผ่านประสบการณ์ที่แตกต่างกันมา ฉะนั้นในตอนจบนะครับเธอก็จะไม่ได้ร่วมทีม Guardian แล้วก็ไม่ได้กลับมาเป็นคนรักของปีเตอร์ควิล ซีนช่วยชีวิตร็อกเก็ตก็จัดว่าเป็นซีนที่ซาบซึ้งและก็บีบหัวใจมากๆครับ มันได้เห็นความรักระหว่างเพื่อนและความผูกพันกับร็อกเก็ตของทั้งฝั่งของไลล่า ทีฟและฟลอร์กับฝั่งของทีมการเดียนครับ ทั้งนี้ซีนที่ร็อกเก็ตอยู่ในภวังค์ก่อนตาย ที่ฉากหลังเป็นสีขาวครับ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่ก็ชวนให้ผมคิดถึงซีนที่แฮร์รี่ตายแล้วได้เจอกับดัมเบิลดอร์จากแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสุดท้ายเหมือนกัน ใครคิดเหมือนผมบ้างคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เมื่อร็อกเก็ตรอดกลับมาได้แล้ว กลุ่มตัวเอกจึงกลับไปที่ยานของ High Evolutionary เพื่อช่วยเพื่อนๆที่ติดอยู่ในนั้น แผนการบุกทำให้เราค้นพบว่า Knowhere นั้นเป็นเหมือน spaceship ขนาดใหญ่ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มันทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของทีม Guardian ที่ดัดแปลง พัฒนาคุณสมบัติในการขับเคลื่อนเข้าไปในภายหลัง กองกำลังของทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันนะครับ ซึ่งก็จะมีซีนที่เครกลินมองเห็นยอนดูอีกครั้งป๋าปรากฏตัวเพื่อบอกเคล็ดลับการใช้ลูกศร ก่อนที่เครกลินจะปลดปล่อย Ultimate Skill เพื่อสังหารเฮลสปอนจากฝ่ายศัตรูไปได้หลายตัว พร้อมกับการปิดฉากด้วยสกิลพลังจิตของคอสโมครับ ผมมองว่าการมาของยอนดูและตัวละครแขกรับเชิญคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Howard the Duck Stakar Ogord หรือว่า Monster Obelisk ที่ตอนนี้กลายเป็นพรรคพวกของ Mantis ไปแล้ว ก็เพื่อเป็นการ reunion กันครั้งสุดท้าย ให้กับภาพยนตร์ปิดไตรภาคทีมการเดียนทีมนี้นั่นเอง มันจะมีซีนต่อสู้ฉากหนึ่งที่จะเป็นฉากที่กรูทเปลี่ยนกิ่งก้านของเขาให้กลายเป็นกรงเล็บคล้ายวูล์ฟเวอรีนครับ ไม่แน่ใจว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะ ซึ่งถ้าตั้งใจก็คงจะเป็นการส่งสัญญาณอีกครั้งให้กับการกลับมาของฮิวจ์แจ็คแมนที่จะมาปรากฏตัวในเดดพูลภาคที่ สาม บทสรุปในฉากจบก็คือยานของ High Evolutionary ระเบิด Star-Lord รอดมาได้อย่างฉิวเฉียดด้วยการช่วยเหลือของอดัมวอร์ล็อก กามอร่ากลับมารวมกับราเวเจอร์ เนบิวล่ากับแดร็กซ์อยู่ช่วยดูแลเมืองบนโนแวร์ แมนติสแยกไปค้นหาตัวเอง ปีเตอร์กลับไปที่โลกเพื่อหาครอบครัวของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือคุณตาเจสันควิล ซึ่งซีนของทั้งคู่จะไปปรากฏในช่วง end credit โดยในฉากนี้จะมี Easter egg เป็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ที่เขียนบอกถึง Alien Abduction การลักพาตัวมนุษย์โดยเอเลี่ยนครับ ซึ่งก็จะสื่อไปถึงเหตุการณ์ใน Guardian of the Galaxy Holiday Special ที่ Mantis กับ Drax ลักพาตัวเควินเบคอนไปยังโนแวร์นั่นเอง ทีนี้ทีม Guardian ทีมใหม่ก็จะมีร็อกเก็ตเป็นกัปตันนะครับ ส่วนสมาชิกที่เหลือก็จะประกอบด้วยกรูท เครกลิน คอสโม อดัมวอร์ล็อก และเด็กน้อยที่พวกเขาช่วยเหลือมาจาก High Evolutionary เธอมีชื่อว่าไฟล่าเวล ไฟล่าเวลปรากฏตัวครั้งแรกใน comic กัปตันมาเวล volume ห้า ฉบับที่ สิบหก วางจำหน่ายเมื่อพฤศจิกายนปี สองพันสาม ครับ ไฟล่าเป็นลูกสาวของเอลิเซียส ผู้หญิงที่ได้รับการตัดแต่งพันธุกรรมตามต้นแบบของเหล่า Eternal แห่งดาวไททัน หลายปีก่อนนะครับเอลิเซียสใช้ ดี เอ็น เอ ของมาเวล คนรักผู้ล่วงลับของเธอในการให้กำเนิดลูกชายนามว่าเจนิสเวล จากนั้นเธอก็เร่งสภาพร่างกายให้เด็กชายเติบโตอย่างรวดเร็วครับ พร้อมกับฝังความทรงจำมากมายลงไป กระทั่งเจนิสก็รับเอาตัวตนของมาเวลเข้ามาเป็นของตัวเอง ซึ่งบริบทของมาเวลณตอนนั้นก็อยู่ในฐานะของกัปตันมาเวลครับ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อเอลิเซียสถูกสังหาร เจนิสเวลที่ช่วยเหลือเอนโทรปีและอีพิฟานีสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ และส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างก็ทำให้เอลิเซียสได้หวนกลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยที่เจนิสไม่ได้รู้เรื่องนี้ เอลิเซียสที่เกิดมาแล้วก็ดำเนินตามรอยเดิมทว่าลูกที่เกิดมาของเธอในคราวนี้ไม่ใช่เพศชาย แต่กลับกลายเป็นเด็กผู้หญิงที่เธอตั้งชื่อให้ว่าไฟล่าเวล และแน่นอนนะครับว่าไฟล่าก็ถูกฝังความทรงจำของมาเวลเหมือนกับเจนิส ผลที่ตามมาก็คือเจนิสนั้นเกิดสภาวะ Cosmic Awareness หรือว่าการรับรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับจักรวาล ทว่าณตอนนั้นจิตใต้สำนึกของเขายังรับรู้ว่าแม่ของเขาได้ตายไปแล้ว และเขาคือลูกคนเดียวของเธอ ความสับสนทำให้เจนิสออกอาละวาดไปทั่วจักรวาลนะครับ กระทั่งได้นำไปสู่การต่อสู้กันระหว่างเจนิสและไฟล่า ทว่าก็เป็นแม่ของทั้งคู่นะครับที่ทำให้เจนิสได้สติกลับมาในที่สุด ไฟล่าเวลจึงจัดเป็นตัวละครที่มีพลังระดับ cosmic เช่นอดัมวอร์ล็อก ข้อสังเกตก็คือนอกจากไฟล่าเวลนะครับก็จะมีเลิฟบุตรแห่งกอที่เกิดใหม่จากพลังของ Eternity อีกคน ซึ่งบทบาทของตัวละครเหล่านี้ในฉบับ เอ็ม ซี ยู จะเป็นยังไงต่อไป คงต้องรอติดตามกันไปยาวๆนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ เอาเลยครับก่อนจะไปฟังประวัติของ High Evolutionary ฉบับ comic คุณผู้ชมที่กำลังหาซื้อเสื้อผ้าที่เท่มีสไตล์ก็ต้องคิดถึง Homeboy นะ ส่วนใครที่ต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นประจำก็ฝากเอาไว้ด้วยกับ Ophtus นะครับ
Do your thing.
Homeboy แบรนด์เสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นด้วยคอลเลกชันที่ออกแบบเองไม่ซ้ำใครออกใหม่ทุกเดือน โดยเฉพาะเสื้อยืดที่ใช้เนื้อผ้า cotton หนานุ่มไม่ย้วย สกรีนคุณภาพดีใส่และไม่ร้อนเหมาะกับอากาศประเทศไทย สามารถแวะไปชมที่หน้าร้านทั้ง ห้า สาขา เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สามทุ่มครึ่ง หรือว่าสั่งซื้อผ่านทาง Shopee Lazada และก็ homeboy space dot com นะครับ พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof เมื่อซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่ Code HOMEMOVE ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หรือว่าจนกว่า Code จะหมดนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทั้ง สาม ช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบดูหนังหรือว่าเล่นเกมบน พี ซี เป็นประจำก็ต้องไม่พลาดตัวช่วยอย่าง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าที่ผลิตขึ้นโดยเทคโนโลยี laser cut ทำให้ตัวแว่นนั้นสวยคม detail แม่นยำ กับกรอบแว่นที่ไม่ต้องใช้น็อตอีกต่อไป ประกอบกับวัสดุที่ใช้ผลิตก็การันตีความแข็งแรงทนทานงอได้พับได้ไม่หัก รุ่นที่ผมใส่เป็นประจำก็จะเป็นรุ่น Phantom ตัวนี้เลยครับ ใส่สบายน้ำหนักเบา อีกทั้ง Ophtus ยังมีบริการตัดเลนส์สายตาให้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลย ใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ High Evolutionary ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Thor เล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ วางจำหน่ายในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในชื่อตอน The People Breeders แปลตามตัวก็คือการเพาะพันธุ์มนุษย์ เรื่องราวนั้นบอกเล่าเกี่ยวกับทอที่เดินทางกลับมาจาก Black Galaxy หลังจากที่ต่อสู้กับ Ego the Living Planet เมื่อกลับถึงโลกเทพเจ้าสายฟ้าก็พบว่าเจนฟอสเตอร์หายตัวไป เขาจึงออกตามหาเธอนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่นานเจนได้เดินทางไปยังปราการของชายผู้มีสมญานามว่า High Evolutionary โดยระหว่างทางนะครับ เธอและเพื่อนที่มาด้วยกันนั้นถูกโจมตีโดยกลุ่มทหารรับจ้าง แต่ก็ได้เหล่าอัศวิน Knight of Wundagore ช่วยเอาไว้ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็คือนักรบผู้ติดตาม High Evolutionary นั่นเอง ตัดสลับมาที่ทอที่ตามเบาะแสมาเรื่อยๆ เขาได้เผชิญหน้ากับอัศวินแห่งวันดากอร์ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ทำทีว่ายอมแพ้เพื่อให้ถูกพาตัวไปที่ป้อมปราการลับ กระทั่งเมื่อไปถึงนะครับ ทอจึงต่อสู้ขัดขืน ตอนนั้นเองที่เหล่าอัศวินถอดเกราะศีรษะให้เห็นพร้อมกับความจริงที่ว่า พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปครับ แต่ว่ากลับมีใบหน้าเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ และเราเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่า New Men ที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์ต่างๆ ด้วยฝีมือการทดลองของ High Evolutionary ครับนอกจากนั้นในอีกมุมหนึ่งของปราการแห่งนี้ เรื่องราวจะแสดงให้เห็นว่า High Evolutionary กำลังเริ่มต้นทดลองวิวัฒนาการหมาป่าให้ยกระดับไปอีกขั้น ในตอนนั้นเองที่ทอปรากฏตัวเพื่อถามหาคนรักของเขา High Evolutionary นั้นไม่ได้ต้องการจะสู้ด้วยอยู่แล้ว เขาจึงบอกที่อยู่ของเจนให้กับเทพเจ้าสายฟ้า กระทั่งพวกเขาก็ได้พบกันในที่สุด ความจริงก็คือ High Evolutionary ขอให้เธอมาช่วยสอนเกี่ยวกับโลกภายนอกให้กับเหล่า New Men ที่นี่ครับ และเธอก็มาอย่างเต็มใจ เรื่องราวก็เหมือนจะจบลงอย่าง happy ending แต่ว่าในตอนนั้นเอง การทดลองวิวัฒนาการหมาป่าก็สำเร็จทว่ามันไม่เพียงแข็งแกร่งขึ้นแค่ทางกายภาพเท่านั้น แต่หมาป่าตัวนี้ได้กลายเป็น Man-Beast ที่รับเอาจิตใจอันมุ่งร้ายของมนุษย์เข้าไปด้วย ทอเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จึงเป็นเหตุการณ์การต่อสู้กันระหว่างทอกับ High Evolutionary จับมือกันจัดการ Man-Beast ที่ร่างกายทรงพลังและที่โหดกว่าก็คือพลังจิตของมันครับ Man-Beast ได้เปลี่ยน New Men บางส่วนให้กลายเป็นพวก ปราการแห่งนั้นก็เลยเป็นสนามรบที่เป็นฉากการต่อสู้กันระหว่าง New Men และ Knight of Wundagore กระทั่งในท้ายสุดฝ่ายทอก็เป็นผู้ชนะ พวกเขาส่ง New Men ที่ถูกครอบงำด้วยความชั่วร้ายเข้าสู่ Star Chamber แล้วก็ส่งออกไปยังกาแล็กซี่อันไกลโพ้น จากนั้น High Evolutionary ก็ถอด helmet ของตัวเองออก ความจริงก็เฉลยว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดค้นเครื่องมือไฮเทคที่ช่วยเร่งการวิวัฒนาการของสัตว์ แล้วจากนั้นก็เริ่มทดลองกับสุนัขของตนเอง ทว่าสุนัขที่กลายเป็น New Men กลับถูกนักล่าสังหาร เขาจึงตัดสินใจย้ายสถานที่ทดลองมายังภูเขาวันเดอร์กอร์ ทั้งนี้ความล้มเหลวจากการทดลองที่ทำให้เกิด Man-Beast ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ High Evolutionary ได้ข้อสรุปแล้วว่า สิ่งที่เขาจะสร้างต่อไปจะต้องห่างไกลจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาจึงอำลาเจนและทอครับ จากนั้นปราการของเขาก็แปรสภาพเป็นยานอวกาศแล้วก็มุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และนั่นก็จะเป็นจุดตั้งต้นของการสร้าง Counter Earth ในเวลาต่อมา เรื่องราวประวัติของ High Evolutionary ได้ถูกเล่าขยายความเพิ่มเติมใน comic X Factor Volume หนึ่ง ฉบับที่ สาม วางจำหน่ายในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ในหัวเรื่อง The Saga of the High Evolutionary Part หนึ่ง The Gift ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด The High Evolutionary หรือว่าชื่อเดิมของเขาก็คือ Herbert Edgar Wyndham นักวิจัยสาขาพันธุศาสตร์จากลอนดอนได้ค้นพบการกลายพันธุ์ของหนู เมื่อพวกมันได้รับกัมมันตภาพรังสี กระทั่งไม่นานหนูเหล่านั้นก็ตายหมด เฮเบิร์ตทำการทดลองแบบนั้นซ้ำๆ ทว่าเขาก็ได้รับการคัดค้านหลายรอบ พร้อมกับคำแนะนำว่าถ้าจะทดลองเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ จริงๆ เขาควรเข้าใจโครงสร้างรหัส ดี เอ็น เอ ทั้งหมดก่อน แต่การทำแบบนั้นจะต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปี จนค่ำคืนหนึ่งนะครับ ชายปริศนาก็ปรากฏตัวพร้อมกับส่งมอบเอกสารชุดหนึ่งให้ ในนั้นเป็นพิมพ์เขียวของรหัสพันธุกรรมที่เขาต้องการ เฮเบิร์ตร่วมทดลองกับนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งชื่อว่าโจนาธานดรูครับ ทั้งสองย้ายมาตั้งห้องแลบที่ภูเขาวันเดอร์กอร์ซึ่งก็จะเป็นจุดตั้งต้นกระบวนการสร้าง New Men ขึ้นมา โดยก่อนหน้านั้นนะครับพวกเขาได้ช่วยเหลือเจสสิก้าดรูลูกสาวของโจนาธานที่ป่วยหนัก พวกเขาจึงใช้ส่วนผสมของเซรุ่มแมงมุมกับสสารที่เฮเบิร์ตผลิตขึ้นเพื่อกระบวนการวิวัฒนาการ ท้ายสุดก็เลยช่วยเหลือเจสสิก้าดรูให้รอดตาย และเธอยังกลายเป็นสไปเดอร์วูแมนอีกด้วย จากนั้นเขาก็สร้างเกราะให้กับตัวเองนะครับจากเหตุการณ์ที่ภรรยาของโจนาธานดรูถูก werewolf สังหารตามด้วยอีเวนท์ที่เขาสร้าง New Men ขึ้นมาก่อเกิดเป็นกลุ่มอัศวินแห่งวันเดอร์กอร์ นอกจากนั้นนะครับภูเขาแห่งนี้ยังเป็นสถานที่กำเนิดของวันด้าและเพียโทรที่เชื่อมโยงไปยัง Elder God คาทอนอีกด้วย แต่แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่ว่าโบวา New Men ที่ High Evolutionary สร้างขึ้นก็เข้าไปมีส่วนพัวพันกับเด็กทั้งสองคน กระทั่งอีเวนท์ที่ทอมาตามหาเจนจนนำไปสู่การเดินทางออกไปนอกโลก เรื่องราวได้เล่าต่อว่า High Evolutionary ที่ออกสู่อวกาศได้เดินทางไปยังทิศตรงกันข้ามกับตำแหน่งปัจจุบันของโลกมนุษย์ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือบนยานของเขาแปลเปลี่ยนวัตถุนอกอวกาศให้กลายเป็นโลกมนุษย์ที่มีลักษณะเหมือนกันแทบทุกอย่าง เว้นก็แต่ในนั้นไม่มีมนุษย์จริงๆอาศัยอยู่ เขาเรียกที่นี่ว่า Counter Earth เป้าหมายในการสร้าง Counter Earth ขึ้นมาก็เพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นถูกเจือปนและครอบงำด้วยด้านร้ายกาจของมนุษย์ครับ
The Guardians shall be destroyed. Screw you, you stretch-faced, RoboCop-looking, purple nurple piece of...
You think?
Guardians of the Galaxy Volume three. Tickets on sale now.